ต่อไป จะเป็นการเฉลย ข้อสอบสามัญ และแพทข้อสอบเข้ามหาลัย เรื่อง log และ เลขชี้กำลัง ข้อแรก เป็นข้อสอบสามัญ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทย์มีว่าจำนวนจริง x ที่มีค่า น้อยที่สุดนะโจทย์ต้องการ x ที่มีค่าน้อยที่สุด ซึ่งเป็นคำตอบของสมการก็คือไปแก้สมการนั่นเอง แล้วเอาคำตอบที่มีค่าน้อยที่สุด โจทย์มีว่า สอง log x ฐานสามลบสี่ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ แทนลงไปเลย ตัวไหนที่แทนได้แทนไปก่อน เขียนว่า สอง log x ฐานสาม ลบสี่ หารด้วย log x ส่วน เก้า อันนี้เป็น log ผลหารเราก็เปลี่ยนเลย log x หาร เก้า ก็คือ log x ลบ log เก้า ฐานสาม เท่ากับ log x กำลังเจ็ดฐานสาม สามารถตบเจ็ดไว้ข้างหน้าได้เลย กลายเป็นเจ็ด log x ฐานสาม ลบด้วย เศษหนึ่งส่วน log สามฐาน x อันนี้ก็เจตนาให้เราเปลี่ยนนั่นเอง เนื่องจากว่า log สามฐาน x คูณกับ log x ฐานสามได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็สามารถกลับขึ้นไปได้เลย หนึ่งส่วน log สามฐาน x ก็จะมีค่าเท่ากับ log x ฐานสามกลับได้ทั้งหมด ยกกำลังสองลบด้วยเลขแปด ครับเรียบร้อย เนื่องจากว่าจะเห็นได้ว่า มันจะมี log x ฐานสามซ้อนกันอยู่หลายตัว ถ้าเราอยากจะสะดวกก็สมมุติให้ เป็นอะไรสักตัวหนึ่ง ให้ ให้ log x ฐานสาม มีค่าเท่ากับ a แทนลงไปในสมการได้เลย สอง log x ฐานสามก็เขียนว่า สอง เอ ลบสี่ ส่วนด้วย ตัวล่าง log x ฐานสามก็เปลี่ยนเป็น a ลบด้วย log เก้าฐานสาม เก้าคือสามกำลังสอง สองนั้นตบไว้ข้างหน้าได้ก็จะกลายเป็นสอง log สามฐานสามได้หนึ่งก็เขียนเพียงแค่ log เก้าฐานสามก็คือมีค่าเท่ากับสองก็จะได้ a ลบสองอยู่ด้านล่าง ขวามือ ก็จะกลายเป็น เจ็ด a นะตัวนี้แทนเป็น a ไปเลย ลบด้วย ในวงเล็บตัวนี้ก็เป็น a กลายเป็น a กำลังสอง ลบด้วยแปด นะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัวเลขที่กระทัดรัดสามารถคำนวณได้ง่าย ดูทางด้านซ้ายมือเราสามารถเอาตัวร่วมออกได้สองกับสี่สามารถเอาสองออก ในวงเล็บจะเป็น a ลบสอง ส่วนข้างล่างก็จะเป็น a ลบสอง สามารถตัดได้ เท่ากับ เจ็ด เอ ลบ a กำลังสองลบด้วยแปดย้ายข้าง จะได้ว่า a กำลังสอง ลบ เจ็ด เอ ลบแปดย้ายมาเป็นแปดบวกอีกสองเป็นสิบ เท่ากับศูนย์ แยก factor จะได้ a ลบห้า คูณกับ a ลบสอง จะได้ว่า a เท่ากับห้า กับสอง นะหลายคนไปดีใจ ตอบค่าน้อยที่สุดตอบสองเสร็จเลยเพราะว่าเนื่องจากว่า a นี้ไม่มีในโจทย์เราสมมุติ เนื่องจากว่า a มีค่าเท่ากับ log x ฐานสาม จึงนำมาเท่ากับห้า และมาเท่ากับสองทีหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยน log เป็นเลขชี้กำลัง สามารถดันแบบนี้ได้เลยกลายเป็นสามกำลังห้า กับสาม กำลังสอง สามกำลังห้า สามกำลังสี่ได้แปดสิบเอ็ด สามกำลังห้าเอาสามคูณซ้ำ สามหนึ่งสาม สามแปด ยี่สิบสี่ ได้สองร้อยสี่สิบสาม สามกำลังสองคือเก้าเพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าสองตัว แต่เนื่องจากว่าโจทย์ต้องการ จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด นะซึ่งมีไม่น้อยทีเดียวหลายคนที่ก็ทำแบบนี้และทำได้อย่างดีแล้วก็ไป สับเพ่าก็คือดันไปตอบเก้าเนี่ยคือค่าน้อยที่สุดความจริงแล้วตัวนี้เก้าเนี่ยเป็นค่าที่ใช้ไม่ได้เนื่องว่าโจทย์ลวงไปนิดนึง นะโจทย์ลวงตรงนี้นี่เองในดูโจทย์เพราะว่ามันมีส่วนนี้ต้องระวัง ถ้า x เป็นเก้าปุ๊บเราลองไปแทนตรงโจทย์ตรงนี้ เนื่องจากบนตัวนี้มันเป็น x ถ้าแทนด้วยเลขเก้า เก้าหารเก้ามันจะได้หนึ่งล็อกหนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นหรือยังเพราะนั้นส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเก้านี่จึงใช้ไม่ได้ตัดออกเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบสามนั่นเองอันนี้คือสามัญปีล่าสุด ต่อไปเป็นแพทหนึ่งปีล่าสุดบ้าง โจทย์กำหนดให้ f(x) มีค่าเท่ากับ log x ฐาน a gx เท่ากับ log x ลบ b ฐาน a hx เท่ากับ log x ฐาน a แล้วก็บวก c โจทย์กำหนดอะไรมาแล้วก็แทนไปตามนั้นเลย ดูตัวแรก เนื่องจากว่า โจทย์กำหนด เอฟ สอง เท่ากับหนึ่ง นะโจทย์กำหนด เอฟ สอง เท่ากับหนึ่งเราก็แทน x ด้วยเลขสองไปเลย ก็จะได้ว่า เอฟ สอง เท่ากับ log log สอง log x เอ่อ fx เท่ากับ log x อ้าว fx เท่ากับ log x ฐาน a เอฟ สอง ก็แทน x ด้วยเลขสองกลายเป็น log สอง ฐาน a โจทย์สั่งเท่ากับหนึ่งตัวนี้เท่ากับหนึ่ง log สองฐาน a ได้หนึ่งเพราะฉะนั้น a คือเลขอะไรก็สามารถทำได้ log สองฐานสองจะได้หนึ่งเพราะฉะนั้นได้แล้ว a คือเลขสอง ต่อไปไปดู g โจทย์กำหนดให้ gx เท่ากับ log x ลบ b ฐาน a โจทย์กำหนดให้ จี หนึ่ง เราก็แทนหนึ่งลงไปเลย จี หนึ่ง จี หนึ่ง ก็อีเลย จี หนึ่ง เท่ากับ log จี หนึ่ง เท่ากับ log หนึ่งลบ b ฐาน a a เราได้แล้วคือเลขสอง นะแต่โจทย์ กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้ จี หนึ่ง <coughs> จี หนึ่ง มีค่าเท่ากับสอง จี หนึ่ง มีค่าเท่ากับสองก็เอามาเท่ากับสองไปเลย เพราะฉะนั้นก็ดันแบบนี้ ก็จะได้ว่าหนึ่งลบ b เท่ากับสองกำลังสองก็จะได้สี่ ย้ายข้างเรียบร้อย b ก็จะได้ลบสามเรียบร้อยแล้วได้สองตัว <coughs> ต่อไป ต่อไปไปดู h x โจทย์กำหนด h หนึ่ง เท่ากับห้าแล้วก็แทนหนึ่งไปเลย h หนึ่ง h หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ log หนึ่งฐาน a a เราได้แล้วว่าเป็นสอง บวกกับตัว c แต่โจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับห้าเราก็เท่ากับห้าไปเลย log หนึ่งนะตามเพลง log หนึ่งเท่ากับศูนย์ได้ไปแล้วศูนย์ เพราะนั้น c ก็คือเลขห้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้ว สามตัว ต่อไปโจทย์ถามอะไรก็ไปเช็คตามนั้นเลยโจทย์ถามว่า โจทย์ถามว่า h สิบสาม a ลบ สอง b นี่แหละมีค่าเท่าไหร่เราก็แทนค่าเป็นเลขมาก่อน h สิบสาม คูณกับ a คือเลขสอง ลบด้วย ลบด้วย สอง b b คือลบสาม ตัวนี้คือ ยี่สิบหก ลบสองคูณกับลบสามได้อีกหกกลายเป็นบวก ก็จะกลายเป็น s สามสิบสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ไปหาค่าของ s สามสิบสอง นะก็แปลว่าไปแทนลงในนี้เลยนะแทนลงในตรงนี้ s สามสิบสอง เพราะฉะนั้น s สามสิบสอง จึงมีค่าเท่ากับวงเล็บ log x log x ฐาน a x คือ สามสิบสอง a คือฐานสองนะตัวนี้อยู่ด้วยกัน บวกกับตัว c c คือเลขห้า log สามสิบสอง ก็คือ สองกำลังห้า เพราะฉะนั้นกลายเป็น สองกำลังห้า อันนี้ก็เป็นฐานสอง แล้วก็บวกอีกห้า ตัวเลขห้านี้สามารถตบไว้ข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นเทอมนี้ก็จะกลายเป็นห้า log สองฐานสองได้หนึ่ง ห้าบวกห้าก็เป็น สิบนะข้อนี้ตอบ สิบ ไปเลยนะซึ่งเป็นข้อสอบเติมคำก็คะแนนเยอะทีเดียว ถือว่าเขาใจดีแพทปีเนี้ยต่อไป สามัญ สามัญปีห้าหกที่เกี่ยวข้องกับ log ถ้า s คือเซตของ x เป็นจำนวนเต็ม เขาต้องการเพียงแค่จำนวนเต็มเท่านั้น ที่สอดคล้องกับสมการแบบนี้นะเป็นอสมการเลย เพราะฉะนั้นเราก็เอาโจทย์ตั้งไว้เลยนะเพราะนั้นเอาโจทย์ตั้งปุ๊บ พอตั้งปุ๊บก็สามารถทำให้มันเป็น log ทั้งสองข้าง หรือใครจะดันก็ได้ อันนี้ฐานที่ไม่เขียนก็แปลว่าฐานสิบนั่นเอง เพราะนั้นตัวสองเนี่ย ตัวสองนี่ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็น log ก็ได้เลย log อะไรได้สอง log อะไรได้สองฐานสิบ log อะไรได้สองคือ log ร้อยนั่นเอง log สิบเท่ากับหนึ่ง log ร้อยได้สอง log พันได้สามอันนี้ต้องจำได้ ใครจะใช้วิธีดันก็ได้ แต่กลัวว่านักเรียนเวลาถอด log นี่ก็สำคัญอยู่ มีปีนี้ที่เขาออกเป็นเป็นฟังก์ชันเพิ่มเท่านั้นเอง ถ้าเกิดทุกปีนี่ออกลดนี่นักเรียนลืมกลับเครื่องหมายนี่เสร็จเลยเพราะนั้นลองดูวิธีการนี้ log x คูณกับ x ลบสิบห้าฐานสิบน้อยกว่าเท่ากับสองเปลี่ยนเป็น log ร้อยหนึ่งเพราะนั้นปลด log ออก log มันเป็นฐานมันเป็นสิบแสดงว่าเป็นตัวฟังก์ชันเพิ่ม เวลาปลด log ออกไม่ต้องกลับเครื่องหมายตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องกลับ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดก็จะได้กลับเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นซ้ายมือปลด log ออกจะได้ว่า x คูณกับ x ลบสิบห้าน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งร้อย แก้อสมการปกติแหละย้ายเข้าไปเลย x กำลังสอง ลบ สิบห้า x ลบ หนึ่งร้อย น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์แยก factor แยก factor จะได้ x ลบ ยี่สิบ คูณกับ x บวก ห้า น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ลบ ยี่สิบ บวก ห้า ได้ลบ สิบห้า ถูกต้องนะ ขีดเส้นจำนวนใส่จุดวิกฤตลงไป ลบ ยี่สิบ ให้ไปใส่ตรงที่ ยี่สิบ บวก ห้า ให้ไปใส่ ที่ลบ ห้า ขวามือใส่บวก ถัดมาใส่ลบ ถัดมาใส่บวก เอาช่วงที่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์คือช่วงกลาง ทึบซ้ายขวา แรงเงา นะแสดงว่า คำตอบเอาของตรงนี้ มีไม่น้อยทีเดียวที่หลายคนนับเอาเลขลบห้าถึงยี่สิบมันจะได้อยู่ยี่สิบหก ไปวงข้อห้ากันตึ้มเลยผิดทันทีเลย เนื่องจากว่ามันมีเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือเงื่อนไขตรงนี้ เงื่อนไขหลังล็อกเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังล็อกเนี่ยต้องระวังหลังล็อกนี่มันจะเป็น ติดลบไม่ได้เป็นศูนย์ยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเอาหลังล็อกเนี่ยมาคิดอีกทีหนึ่ง นะเอาตัวหลังล็อกเนี่ยมาคิดให้มากกว่าศูนย์ ก็คือ นะหลังล็อก จะต้องมากกว่าศูนย์ก็คือ x คูณกับ x ลบสิบห้าเนี่ยมันจะต้องมากกว่าศูนย์ เพราะนั้นก็ไปขีดเส้นจำนวนอีกขีดเส้นจำนวนตัวนี้ จุดวิกฤตก็คือเลขสิบห้ากับเลขศูนย์ ขวามือใส่บวกลบบวกเอาช่วงที่มากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์ก็คือช่วงนี้ นะเรามาเขียนที่เดียวกันแล้วมานำมา intersection ให้มันสอดคล้องกับทั้งสองเงื่อนไข เอามาชิดกันได้เลย มีศูนย์ นะเอาศูนย์ตรงนี้ ศูนย์แล้วก็สิบห้ายังอยู่ตรงนี้อยู่สิบห้าอันนี้เป็นเส้นที่สองนะสิบห้า แรงเงา คือเอาเส้นที่สองเนี่ยมาชิดกับเส้นที่หนึ่งเพื่อดูว่า intersection แล้วจะได้อะไรนั่นเองนำสองเส้นนี้ intersection เพราะจะต้องสอดคล้องกับทั้งสองเงื่อนไข นะเพราะนั้นก็ไปเช็คคำตอบได้เลยว่าคำตอบจะเป็นเท่าไหร่ คำตอบของเราเอาช่วงที่มันซ้ำกันคือช่วงนี้ ก็คือมันจะเป็นปิดลบห้า ปิดลบห้า ตรงศูนย์นี่เอาไหมตรงศูนย์ตัวนี้ไม่มีเพราะนั้นศูนย์ก็ต้องเป็นเปิด ไปยูเนียนอีกช่วงหนึ่งก็คือ สิบห้าตัวนี้ก็ไม่มีก็ต้องเปิดสิบห้า จนทั้งถึงเลขยี่สิบ ยี่สิบนี้ตัวนี้มีตัวนี้ก็มีเพราะนั้นก็ไปปิดยี่สิบ เนี่ยเพราะนั้นก็นับได้เลยระหว่าง ตั้งแต่ลบห้าไปถึงศูนย์แต่ศูนย์ไม่เอา แล้วก็สิบห้าไม่เอาไปเรื่อยๆถึงยี่สิบ นะซึ่งก็นับเป็นตัวไปเลย ก็จะได้ว่าตัวนี้ก็จะได้ลบห้า ลบห้าลบสี่ ลบสามลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ไม่เอา ต่อไปมาตัวนี้อีก มาตัวนี้สิบห้าไม่เอาไปสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบ เนี่ยเขาเอาแค่จำนวนเต็ม ซึ่งจะได้ ทั้งหมดอยู่สิบตัวเพราะนั้นข้อนี้ก็ต้องไปตอบสิบตัวนั่นเอง ไปวงข้อที่หนึ่งนะนี่เป็นสามัญห้าหก นะซึ่งยากกว่าแพทเพราะปกติแพทเนี่ยจะยากกว่า ต่อไป สามัญปีเดียวกันเป็นเลขชี้กำลัง ถ้าเลขชี้กำลังก็ถือว่า <coughs> ง่ายอยู่ จงหาผลบวกคำตอบของสมการ สี่กำลัง x เราก็ใส่ไปเลยสี่กำลัง x ติดไว้ก่อน สองกำลังสี่ก็ใส่เลยสิบหก เท่ากับหกสิบห้า คูณ สองกำลัง x ลบหนึ่งเพราะนั้นก็ใส่ไปเลยสองกำลัง x กับสองกำลังลบหนึ่ง สองกำลังลบหนึ่งก็เป็นอย่างนี้สองกำลังลบหนึ่ง แต่ดูจะยุ่งยากสองกำลังลบหนึ่งแล้วก็เอาลงมาเลยกลายเป็นสองกำลังหนึ่ง นะก็เอานี้ออกเสีย เอาสองคูณตลอด นะสามารถเอาสองคูณตลอดได้เลยสองคูณตลอดก็อย่างนี้ สองคูณสี่กำลัง x บวกสองคูณสิบหกได้สามสิบสอง สองไปคูณเทอมขวามือก็เอาสองข้างล่างออกก็จะได้หกสิบห้าเท่า ของสองกำลัง x เรียบร้อยแล้ว นะเพราะนั้นตัวหัวก็จะทำแบบนี้สองคูณสี่ก็ทำกำลังให้เป็นสองเท่าของตรงกลางสี่ก็คือสองยกกำลัง สอง x นะส่วนตัวนี้ก็เอามาเป็นเทอมกลางเลยก็จะเป็นลบ หกสิบห้าคูณ สองกำลัง x บวกด้วยสามสิบสองเท่ากับศูนย์นะรูปแบบจะเป็นแบบนี้ตรงหัวเนี่ยจะเป็นกำลังเป็นสองเท่าของตรงกลาง ตามด้วยตัวคงที่สามเทอมสามารถแยก factor ได้เลย นะแยกเป็นสองวงเล็บ เลขสองก็แยกได้สองกับหนึ่ง นะสองกับหนึ่ง หนึ่งเนี่ยไม่เขียนก็ได้ ต่อไปสองกำลัง สอง x จะแบ่งกันคนตัวสองกำลัง x กับสองกำลัง x ลบตามด้วยบวกจะได้ลบทั้งคู่ เทอมกลางเป็นหกสิบห้าเพราะฉะนั้นสามสิบสองคงไม่แยกใส่เลยสามสิบสอง กับหนึ่ง ทำไมอ่ะเพราะว่าสามสิบสองคูณสองมันจะได้หกสิบสี่แล้ว ลบอีกหนึ่งก็จะเป็นหกสิบห้าเพราะฉะนั้นให้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ก็จะสามารถแก้สมการได้เลย ให้ตัวนี้ เท่ากับศูนย์ทีหนึ่ง และให้ตัวนี้เท่ากับศูนย์ทีหนึ่งวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ก็จะได้ว่า สองกำลัง x เท่ากับหนึ่งย้ายไปแล้วเอาสองไปหาร เศษหนึ่งส่วนสองคือสองกำลังลบหนึ่งเพราะฉะนั้น x เท่ากับหนึ่งนั่นเอง นะเพราะนั้นตัวแรกได้เลย x เท่ากับหนึ่ง อีกสมการหนึ่ง สองกำลัง x สามสิบสองย้ายไปกลายเป็นสามสิบสอง สามสิบสองคือสองกำลังห้า เพราะนั้น x ก็คือเลขห้า แต่โจทย์ถามว่า โอ้อันนี้เป็นลบหนึ่งลบหนึ่ง โจทย์ถามว่าผลบวก ห้ารวมกับลบหนึ่งก็จะได้สี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสี่ตอบข้อห้าไปเลย อ่าต่อไปอีกข้อหนึ่ง เป็นข้อสอบ รับตรงของมช.ซึ่งมันจะมีทั้งลอนทั้ง log ซึ่งก็น่าสนใจอยู่ โจทย์ต้องการแก้สมการเราก็ไปสังเกตดูมันมีลอนห้า แล้วก็มี log ห้า มีลอนห้าอยู่ข้างบน log ห้า อยู่ข้างล่างก็แปลว่าคงให้ตัดกันนั่นเองเพราะนั้นเราก็แปลงเป็นแบบนี้เลยสอง ลอนห้าต้องเข้าใจความหมายลอนห้า ลอนห้าหมายความว่า log ห้านั่นเอง แต่เป็นฐาน e ลอน x เท่ากับ log x ฐาน e เพราะฉะนั้น log x ฐานห้านะเดี๋ยวเราก็สามารถเปลี่ยนได้ log x ฐานห้าดูอยู่ข้างล่างเดี๋ยวคงแปลงให้มันเป็นฐานสิบเพื่อจะได้ตัดทอนกัน ไปดูขวามือมันจะมีลอนลอนนี่เอารวมกับลอนด้วยก่อน สองลอนห้าบวกสองลอนสองได้เท่าใด สองอยู่ข้างหน้าสามารถเอาไว้ข้างบนได้ สองอยู่ข้างหน้าสามารถเอาไปไว้ข้างบนได้กลายเป็นลอนเท่าไหร่ กลัวมากเลยกลัวเรียนตอบยี่สิบห้าบวกกับสี่ นะเป็นลอนยี่สิบเก้านี่ผิดเลยก็เหมือนกับ log ธรรมดาเนี่ย log m บวก log n กลายเป็น log m คูณ n แต่นี่เป็นลอนก็จะเป็นลอน ยี่สิบห้าคูณสี่ก็จะเป็นลอนหนึ่งร้อย เรียบร้อยละลอน ต่อไปก็มาบวกตัวนี้อีก บวกอีกเทอมหนึ่งต่อไปลอนห้าลอนห้าก็คือ log ห้าฐาน e เอาไปคูณกับ log ฐานห้าเดี๋ยวคงตัดกันได้ตัวนี้ก็คง copy ไปก่อนหนึ่งร้อยสิบลบ x ส่วนด้วยหนึ่งร้อย เอาละต่อไปพยายามดัดแปลงให้มันเป็นตัดกันให้ได้เขียนว่า สอง log ห้าฐาน e เราก็เปลี่ยนเป็นฐานสิบไปเลย กลายเป็น log ห้าฐานสิบหารด้วย หารด้วย log e ต่อไป คูณด้วย log x หารด้วย log ห้าอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นฐานสิบเช่นเดียวกัน ตัดตัด ต่อไปไปลอนหนึ่งร้อยลอนร้อยก็คือ log ร้อย ฐานอะไรฐาน e ฐาน e ก็เอาเป็นเป็นส่วนไปเลยเป็น log e log ร้อยฐาน e ก็คือ log ร้อยหารด้วย log e ต่อไปอันสุดท้าย log ห้าฐาน e ก็คือ log ห้าส่วน log e คูณด้วย log หนึ่งร้อยสิบ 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 ลบ x ส่วนร้อย หารด้วย log ห้า เรียบร้อยเราก็พยายามดูตัดให้ได้ ตัวที่ตัดได้คือ log ห้ากับ log ห้า ทีนี้มาดูข้างล่างมันเป็น log e log e ทุกตัวเลย ซึ่ง log e ก็จะมีค่าเท่ากับประมาณจุดสี่สามสี่สามแต่นี้ไม่ต้องแทนก็คือเอา log e คูณตลอดก็ตัดไปเลย เอา log e คูณตลอดตัวนี้ตัดไป ตัวนี้ตัดไปตัวนี้ตัดไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นก็จะเหลือการแก้สมการที่ง่ายๆ เพราะนั้นสรุปแล้วซ้ายมือ จะเหลือสอง log x สอง log x ขวามือมันจะได้ log ร้อย log ร้อยบวกด้วย log ตัวนี้ log m บวก log n กลายเป็น log m คูณ n เราคูณกันเลย log ร้อย บวก log ตัวนั้นก็จะเป็น log ร้อยคูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ ลบ x หารด้วยหนึ่งร้อย นะคูณกันเพราะนั้นนี่ตัดกันได้เลย นะเพราะนั้นก็จะได้ log ทางด้านซ้ายมือ ก็เปลี่ยนขึ้นไปเลยเพราะเราจะปลด log ก็กลายเป็น log x กำลังสอง เท่ากับ log หนึ่งร้อยสิบ ลบ x ปลดล็อกได้เลยเนื่องจากว่าความเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งสามารถเอาล็อกออกจะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ลบ x แยก factor ธรรมดา แยก factor ธรรมดาเลยก็ได้ว่า x กำลังสอง บวก x ลบหนึ่งร้อยสิบ เท่ากับศูนย์ แยก factor แยก factor จะได้ว่า x x บวกสิบเอ็ดเพราะมันเป็นบวก x บวกสิบเอ็ด ลบสิบ จะได้ว่า x เท่ากับลบสิบเอ็ด แล้วก็บวกกับสิบ เพราะนั้นเราต้องมาพิจารณาเอ๊ะจะเอาตัวไหนดีไปดูโจทย์ครับ ไปดูโจทย์มันมี log x อยู่ตรงนี้นี่นี่มี log x หลัง log มันติดลบไม่ได้เนื่องจากโดเมนของ log เป็น r บวกเนี่ย เพราะ log ศูนย์ไม่มี เพราะนั้นติดลบไม่ได้น้อยกว่าศูนย์ก็ไม่ได้เพราะนั้นตัว x เนี่ย x ตัวเนี้ย หลัง log ติดลบไม่ได้เพราะนั้นลบสิบเอ็ดใช้ไม่ได้ นะส่วนตัวสิบนั้นใช้ได้เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ x เท่ากับสิบ นั่นเอง ครับขอให้ทุกคนโชคดี ในการสอบเรื่องเลขชี้กำลังและเรื่องล็อกเรื่องนี้น่าเก็บอยู่เพราะว่าไม่ยากมากนัก สวัสดีครับ